ขายอะไรครับเนี่ย
ขายพวงกุญแจ
พวงกุญแจไหนดู
จ้า
ทำไมมาขายตรงนี้
เออยายมาขาย
ยายมาขายเขามาใกล้ไปดูคุณยายยายขายอันเท่าไหร่
ขายอัง35จ้าคุณนายช่วยซื้อด้วย
อ๋อ ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
74แล้ว
74ยังมาขายของเลยครับ
เออไม่ลำบากลำบากทำไมลำบากยายไม่มาแบบลูก
โอ้น่ารักซะด้วยนะ ผมเดี๋ยวซื้อลูกชายสัก
จ้า
ผมช่วยอุดหนุนนะ
จ้าอุดหนุนยายด้วย
เงินเดือนก็น้อยแบ่งกันกินแบ่งกันใช้นะ
จ้าคนไทยก็อย่างนี้เลย
เออช่วยคุณยาย นะอันเท่าไหร่
35 บาทลูก
แม่มีตังค์ไหม
ไม่มี ไม่มีติดตัว ไม่มีติดตัว ไม่มีติดตัว
35 บาท
จ้า30ก็เอายายเอา
ตาม ช่วยคุณยายอ่ะ โอ้อยู่แล้วคุณยายพักแถวไหนเนี่ย
พักอยู่ภาวะมาพองงลูก
โอ้ทำไมมาถึงเนี่ยใครมาส่ง
อุ้มยกมา
ขึ้นรถมา
เออมาขายของของหนู
สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะ
จ้าไม่เป็นไรหรอกลูก
เออโอเค
จ้า ปีเสือ
74แล้ว
จังหวัดสุรินทร์อยู่อำเภอท่าตูม
เอ้า ผมช่วยคุณยายซื้อก่อนเดี๋ยวผมหาตังค์ก่อน
จ้า
หาตังค์โอนได้ไหมเนี่ยโอนได้ไหมเนี่ยโอนได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่องโอนเว้ยลูกเอ้ย
ไม่รู้เรื่อง เอ้าช่วยคุณยาย